สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ก็ยังอยู่แปลงหญ้ากินนีมอมาซ่านะครับผมของพี่น้องเกษตรกรบ้านกว้างจังหวัดยโสธรนะครับช่วงนี้เป็นเดือนมกรานะครับเนาะหน้าหนาวเฮานี่แหละครับผมลมแรงนะครับ ค่อนข้างจะมีอากาศที่หนาวเย็นนะครับผม นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมารับชมนะครับข้อดีของหญ้ากินนีมอมาซ่านะครับผมในฤดูหนาวนะครับว่าเฮาได้ข้อดีหยังจากเพิ่นแน่นะครับเนาะสิพาพี่น้องไปรับชมแล้วก็สอบถามนะครับเกษตรกรนะครับผู้เพิ่นปลูกหญ้าเพื่อจำหน่ายนำนะครับเนาะพี่น้องอยากรู้ว่านะครับ ถ้าเขาปลูกหญ้ากินนีบอมบาซ่านะครับผมเขาสามารถเลี้ยงงัวควายแม่พันธุ์นะครับหนึ่งตัวนี่ครับในการเกี่ยวบนพื้นที่ที่ปลูกนะครับมันประมาณใดจังสิสามารถอิ่มในแต่ละวันนำเนาะครับเนาะเอานี่แหละครับ ข้อดีอันดับแรกของหญ้ากินนีบอมบาซ่านะครับ ในฤดูนี้ก็คือรายได้นะครับผม รายได้นะครับเด้อเพราะว่าปกติถ้าเป็นฤดูร้อนฤดูฝนนะครับผมหญ้าหลายนะครับว่าที่เป็นจากทางธรรมชาติ หรือว่าผู้ปลูกเองนะครับหญ้าหน้าร้อนนะครับ หน้าฝน ค่อนข้างจะงามนะครับเติบโตได้เร็วครับทำให้ผลผลิต ออกเยอะเกินไปล้นตลาดนะครับ การซื้อขายจำนวนมัด นะครับ จึงต้องเพิ่มปริมาณจำนวนมัดจึงต้องเพิ่มปริมาณจำนวนมัดนะครับให้ปูมาซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ บางปีกระตกประมาณ20มัดร้อยนะครับผม17 18มัดร้อยไปยังสั่นนะครับผม มันค่อนข้างจะใส่ปริมาณหญ้าจำนวนเยอะนะครับต่อเงิน100บาทนะครับเนาะจำนวนมัดนะครับเนาะ แต่มาถึงฤดูหนาวที่ผมทายถ้ำนะครับ จำนวนหญ้านะครับผม ในการจำหน่ายต่อ100บาทนะครับจำนวนมัดก็จะลดหน่อยลงนะครับ อยู่ที่แค่12มัดนะครับ12มัดร้อยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็เป็นมัดที่บ่ใหญ่เด้ครับ มัดน้อยๆเนาะยางมาเบิ่งทางบีครับผมพอดีนะครับรายได้นะครับเนาะ สำหรับช่วง ฤดูหนาวนะครับผมมาเบิ่งมัดครับ นะครับ มัดประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม หญ้าก็ยืดได้ประมาณนี้แหละครับนี่ คลิปที่ผมเฮ็ดก่อนนะครับเนาะ นี่ครับการเจริญเติบโตครับ จึงส่งผลดีต่อเกษตรกรในฤดูนี้นะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายนะครับ เพราะว่าขันเกี่ยวจำนวนมัดหน่อยลงต่อเงิน100บาทมันก็เป็นส่งผลดีต่อผู้ขายนั่นแหละครับผม นี่เพิ่นก็กำลังเกี่ยวนะครับเนาะ นี่ได้พี่น้องนะ เรื่องการเจริญเติบโตครับก็แน่นอนแหละครับว่ามันได้ประมาณนี้ครับผมนี่ ถึงจะดูแลจัดการดีประมาณใดนะครับหญ้ามันก็ยืดได้ซ้ำนี้นะครับ ก็ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายนะครับ นี่นะครับผม ผู้เกี่ยวกับเบาแรงลงเนาะเพราะว่ามันใส่ปริมาณจำนวนมัด บ่เยอะนะครับ นี่คือข้อดีแรกเรื่องรายได้นะครับเนาะสำหรับผู้ที่เฮ็ดเป็นอาชีพนะครับผม ในฤดูนี้นะครับ ถ้าเป็นการวางจำหน่ายนะจุดขายด้านนอกนะครับถนนแจ้งสนิทนะครับจะอยู่ที่11 12 มัดร้อยนะครับผม แต่ถ้าเป็นออเดอร์นะครับผู้ที่มารับซื้อเป็นขาประจำกันเพื่อไปจำหน่ายตัวนะครับอยู่ประมาณ16 มัดร้อยนะครับเด้อผมสอบถามรายละเอียดแล้วนะครับผม ออเดอร์เข้ามาทุกวันบ่ครับนี่
แล้วแต่มื้อ
แล้วแต่มือเนาะครับ แต่ก็มีตัวนั้นเสริมเข้ามาอีกนะครับเด้อเรื่องรายได้เสริมเข้ามาอีกทางหนึ่ง ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผู้ที่มาออเดอร์เพิ่นก็จะงดมาเอาคือกันนะครับผม นั่นคือข้อเสียนะครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับผมหญ้ามันหลายเนาะ แต่ช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นข้อดีแล้วครับ พ่วงเข้ามาหลายกลัวบวกเข้ามาหลายกลัวนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ข้อดีแรกนะครับเนาะคือรายได้ครับผม ด้านบนเอาสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับเด้อ
ครับผมครับครับ
ช่วงนี้เป็นไงล่ะพ่อ
ช่วงนี้ก็ใครเนี่ยอยู่ค้าขายก็ได้แต่ว่า
ค้าขายเฮา ครับ
หญ้ามันบ่โป่งหญ้ามันบ่ยาวมันลมมันหนาว
มันหดมันสั่นเนาะครับเนาะ
ครับมันฝนมันสั่นเพิ่นก็ทำใจได้อยู่เพิ่นก็ว่าธรรมดาของธรรมชาติ
นี่คือพ่มคักเทน้ำมันเป็นหยัง
มันล่มครับมันล่มมันหนาว
โอ้ยามันแข็งเนาะครับเนาะ
มันแห้งชั่วเพิ่นสิมาเพิ่นว่าให้พรมน้ำไว้
อันนี้คือรายได้อีกหนึ่งทาง
ครับ
นอกจากว่า
จากปากข้าง
บากทางอีกหนึ่งของพระบาทเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
นี่เป็นการ เอาพี่เอาน้องมาในจุดนี้น้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับผู้ส่งออเดอร์เพิ่นว่าเอา
ครับ
มีหลายคนบ่สิมา ขายให้ออเดอร์นี่ครับผม
ก็มีอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขายดีเพิ่นก็บ่อยากส่งปานใดครับ
เพิ่นก็ไปเพราะว่าเนื้อน
เพิ่นก็ไปเพราะเพิ่นขายได้เพิ่นก็บ่อยากมาส่งเฮามัน อันเฮาส่งมันก็10 45เนาะครับ
ครับ
อันเขาขายเขาก็มัดละ10มัดละ11ต่อร้อยนะครับ
ช่วงนี้มันเอาไปขายมัน100มันได้หน่อยมัด
ครับพอไปเพิ่นไปขายปากข้ามมันก็หน่อยมาก นี่เพิ่นมาเอาประจำเฮาก็เห็นใจเพิ่น
ครับ
เลยว่าเพิ่นเอาประจำเสียขายบ่ดีเพิ่นก็มาเอาน้ำ เสียขายดีเพิ่นก็มาเอาน้ำจังซี่นะครับ
ครับ
กินเจียกันไป เพิ่นเอาไปขายเพิ่นก็บ่ได้ใกล้ให้
นี่ ครับเอายายเอากองเข่ามาส่งพอดีสวัสดีแล้วคุณยายเด้อ เป็นข้อดีแรกก็คือบอกผมบอกกันแล้วครับเป็นเรื่องรายได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มันหยาสั่นแต่ว่ามันก็เพิ่มเติม รายได้เข้ามานะครับ
ยาสันมันหนาครับ
มันขึ้นหนาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งมันขึ้นหลายเด้ครับหนานี่เดี๋ยวผมมองพตัดออกผมสิพาไปเบิ่งเนาะข้อดีที่สอง หนาเด้ครับขึ้นหนา ขึ้นหนาแบบใดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผมสังเกตแล้วนะครับมันจะขึ้นทุกต้น
ติดน้ำไปไหน
กองเข่า หอยอยู่หันเด้ออย่าเผลอเด้อละหมาครับไปกิน <laughs> เราหยอกพ่อใหญ่ มันจะขึ้น
ร้านน้อย
ครับ ค่าหลานน้อยยากหลานนะพ่อเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปสังเกตครับมันจะขึ้นมองเขาตาดอกมันขึ้นหลายเด้พ่อผม เถอะผมพาไปเบิ่งเด้อครับผมมันหนา
มันหนา
ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงงัวน้ำใจพาไปเบิ่งงัวในบ้านงัวจอยเด้อครับเดี๋ยวนี้
หน่อยช่วยประมาณ
มันเป็นหยังจังจอยพอ
มันขายยาดีครับ
ขายยาดีเมาแต่ขาย บ่ได้เอาให้ฮอดงัวเจ้าของ
ครับมื้ออื่นมึงจะกินมื้อนี้กูเมียแล้ว
ครับผม
มื้ออื่นมาขายดีอีกกับมาจะกินอีก
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องคนเจียวออกเนาะว่ามันเกิดหน่อยเกิดหลายซ้ำใดเดี๋ยวก็ บัดจบชีพจังสิเข้าไปเบิ่งงัวพ่อวาดในบ้านนำกันนะครับพอดีก็คือว่าเพิ่นมีงัวเลี้ยงไว้ล่ะเนาะพ่อเนาะ
งัวเลี้ยงไว้
ในฤดูที่หญ้าขายบ่ดี
หญ้าขายบ่ดีเขาเอางัวกินฉี่มันเอามาใส่ฝุ่น
มาใส่หน้าหญ้าเฮา
ครับเอาหมุนเวียนกัน
ครับครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องคนเจียวออกเนาะพ่อเนาะ ว่ามันขึ้นได้ดีมากน้อยเพียงใดครับติดตามครับ ปั่นหยังกันเนาะครับทางพี่ ปั่นบักท่านกันเนาะครับเนาะ กินเฉยๆแบ่งกันกินเอานะกินฮอดงัวครับบาดนี้ของท่านก็ได้ เป็นของหวานเนาะครับเนาะ ปั่นกันทั้ง นี่ครับหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับก็เสริมไปด้วยพุทราสามรสนะครับของทางบันกวางเฮา นี่ข้อดีนะครับเด้อ ช่วงนี้ให้งัวกินก็ได้ครับนอกจากหญ้าแล้วนะครับผม นะครับเนาะเดี๋ยวลงอีกพื้นที่ขออนุญาตถ่ายทำแปลงเนาะให้พี่น้องในเบื้องลักษณะของหญ้ากินนีบอมาซ่าช่วงนี้เกี่ยวออกแล้วนะครับเนาะมันเกิดขึ้นจังไหนเนี่ยนะครับขอบคุณหมองนี้นะครับเด้อ ลงมาพี่ครับ แปลงหญ้างามๆนะครับผม ด้านนี้นะครับเนาะ มาครับ อันนี้เพิ่นกระเจียวจำหน่ายได้แล้วนี่เป็นแปลงพี่น้องจำได้ที่ผมทายช่วงเพิ่นปลูกเป็นสวนยูคาโอ้โทษครับเป็นสวนยางพารานะครับเนาะ นี่ครับลักษณะหญ้าก็คือกันเบิดทุกสวนแหละครับช่วง มาครับพอดี อีกหนึ่งข้อดีในฤดูหนาวนะครับสำหรับ หญ้ากินีบอมาซ่านะครับผม หนาเนาะครับเนาะหนาเลย ตามครับผม นี่นะครับผม การเจริญเติบโตครับหลังจากเกี่ยวออกนะครับเกี่ยวกับระดับเก่านั่นแหละครับผม ซ้ำๆทุกฤดูนะครับเนาะ แต่ว่าครับการสังเกตพี่น้องเห็นน้ำผมนะครับ การเจริญเติบโตนะครับขึ้นทดแทนต้นที่ตัดออกไปค่อนข้างจะเยอะ กว่าทุกฤดูอยู่ที่ครับนี่ เบิ่งนะฮะ ขึ้นได้หลายนะครับผม หมายความว่าตัดแล้วขึ้นไม่นี่ เปอร์เซ็นต์สูงกว่าทุกฤดูนะครับ นี่ข้อดีนะนี่นะครับทำให้หญ้าครับ ค่อนข้างจะหนาเลยครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม ขึ้นทดแทนกันได้หนานะครับ นี่นะ พอดีหลักๆนะครับทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก็ค่อนข้างจะ เต็มกำได้เร็วนะครับผม พอกว่าหนึ่งมันเกิดขึ้นหลายนะครับเนาะ นี่นะครับเกิดจำนวนต้นไม้ขึ้นมาหลายครับ นี่นะครับเด้อ ได้จำนวนต้นไม้ขึ้นมาเยอะ นะครับ ขึ้นตามคางก็มีครับแต่ว่าส่วนมากจะขึ้นตรงๆบริเวณที่เขาตัดต้นที่เขาตัดนี่ เยอะนะครับเยอะ นะครับ นี่นะพี่น้อง นั่นแล้วนะครับการนำไปเลี้ยงสัตว์ก็ถือว่าโอเคนะครับช่วงนี้ ได้จำนวนหญ้าที่เยอะขึ้นนะครับสำหรับผู้มีงัวมีควายเพียงแต่ว่าบ่ยืดเท่านั้นแหละครับ ถ้าไปขายกระดังผมบอกถ้าไปขายกระดังผมบอกครับรายได้มันก็มีเพิ่มขึ้นเพราะว่าผู้เอาไปขายจำนวนมัดที่นำไปขายนะครับก็ลดลงจาก ฤดูต่างๆครับฤดูฝนหรือฤดูแล้งที่หญ้าออกจัดๆโดยเฉพาะฤดูฝนนะครับเนาะ จำนวนมัดก็อยู่ประมาณ20มัดผมนี่ครับ100ส่วนที่เกี่ยวได้20มัดนะครับเนาะ อันนี้มันได้เร็วครับผม อันนี้มันได้เงินหลายกว่าเพิ่มขึ้นนะครับอีก1เท่าตัวนะครับ อย่าอึดน้ำครับ คนก็แล่นหาซื้อกัน บางเที่ยก็เข้ามาหอดสวนผุนเนาะครับเนาะ นี่นะครับการเจริญเติบโตพี่น้องเห็นเนาะข้อดีนะครับคุณปุ๋ยก็ให้ปกติแต่ว่าได้จำนวนต้นที่เยอะขึ้น นะครับเป็นเท่าตัวเลยครับเบื้องที่เลยครับก่อนนี่ นะครับมันจะแพร่ออกครับ แพร่ออกนะครับบ่ยืดขึ้นนะครับผม ซ้ำนี่ก็ถือว่ายาวคักครับช่วงนี้ นี่คือข้อดีที่2นะครับ มาถึงในบ้านเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับก็มีทั้งงัวทั้งควายแหละครับที่นี่ นี่นะครับเด้อก็ รวมๆกันประมาณ10 ตัวนี่แหละครับ แม่น้อยพ่อสวัสดิ์เฮานะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผู้เลี้ยงสัตว์ไว้ในฤดูที่หญ้าเฮาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับก็คือหน้าฝนนะครับ ก็นำมาใส่เลี้ยงตัวนี้นำเพราะว่ามันเหลือนะครับเนาะขายบ่หมด ขายบ่หมดนะครับ แต่ขายบ่หมดนะครับก็นำให้งัวควายเฮานี่แหละครับกินนะครับผม นี่เด้อหุ่นเด้อแม่น้อยกำลังเข้าครัวอยู่ <laughs> ว่าดีเด้อแม่เด้อ นำมาหอดในบ้านล่ะครับบ้านนี้ ฤดูนี้นะครับ มันขายดีครับกะเพิ่นกะเว้าหยอกกันเนาะงัวควายจอยก็ยังคือจอยดีครับเพราะว่าขายซะก่อน <laughs> ขายเอาเงินซะก่อนบ่แม่ช่วงนี้ แม่นบ่ เว้าหยอกกันนะครับเพิ่นก็ให้กิน
ขายซะก่อน เอากินอยู่แต่ว่ามันกัน มันบ่ได้ออกคอกเนาะงัวควายมันบ่ได้ออกคอก
ยืนข้อเนาะครับเนาะ
ยืนคอก
ครับ
เฟี้ยงก็เบิดบักหลายแล้วเอาเฟี้ยงไว้400ก้อนพุ่น
นี่ครับพวก มาม่าก็ยังได้ซื้อมาใส่อยู่ด้วยครับ ซอยในการย่อยนะครับเนาะ นี่ครับเฟื่องกับขาดไว้ครับอาหารแห้งนะครับ มีจักตัวกับแม่อย่าซีบอยู่เนาะ
เออทั้งงัวทั้งควายก็สิหั่นล่ะ
ค่ากัน ครับ
ตัว
นี่เด้อครับ มีผู้ถามเข้ามา หน่อยนะครับเนาะ
จ้ะ
ไอ เท่าที่เขาสังเกตนะครับเท่าที่เขาสังเกตเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังทีหลัง เป็นกล้วย พ่อพันธุ์โอ้โทษครับกล้วยแม่พันธุ์จังซี่กับงัวแม่พันธุ์เนาะ
จ้ะ
การเกี่ยว เฮานะครับ ประมาณใดมันจึงอิ่ม ใส่เลี้ยงสองแม่ลูกเพิ่นนี่ได้ในบริเวณที่เขาเคยสังเกตว่าเขาเกี่ยวนะครับ ต่อมื้อนี่แหละครับผมครับผม
ต่อมื้อบ่ โอ้เบิดเป็นพันกว่าพุ่นแหล้วคันหญ้าคุมื้อนี้
ขัดซื้อนะครับ
แต่ละมื้อคันซื้อ
ครับ
คันแม่นเฮามันบริเวณเฮาเกี่ยวมาให้งัวให้ควาย มันเป็นพันพุ่นแหล้ว
กว้างบ่ประมาณ
แบบว่าราคาหญ้าซุมื้อนี้
พื้นที่ที่ใส่นะครับสมมุติว่า1ไร่เอา ง่ายๆเนาะแม่เนาะ1ไร่นี่ เลี้ยงงัวควาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ได้ประมาณจักโตครับ กาว่า
ตอนละเที่ยวบ่หรือจั่งใด
เอาเป็นว่า1ไร่ต่อ ปีสมมติว่าเขาเลี้ยงเนาะต่อปี
เออหมุนเวียน
หมุนเวียนครับผม
ก็สิได้อยู่ ได้10โตอยู่ดอกแต่ว่าคันเฮา ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดู๋ๆเดะล่ะ
ไร่หนึ่งนะ
ไร่หนึ่งน่ะ
ไร่หนึ่งได้อยู่10ตัว
ก็สิได้เฮาก็มีเฟืองมีหยังเสริมไปนำหั้นนะ
ครับผม ครับ
เฮาเกี่ยวหมุนเวียนไปเฮาก็ใส่ฝุ่นใส่น้ำใส่ในใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่ล่ะมันก็สิขึ้นไวอยู่ยาม
เอาย่างขี่ไร่นี่5ตัวนี่สบายนะครับเนาะ
จ้ะ
ถ้า1ไร่นะครับ1ไร่ครับ
แม่นๆ
บริเวณที่เกี่ยวผมก็น่าจะประมาณ โคมนี่เนาะโคมนี่ประมาณ4เมตรคูณ4เมตรนี่อิ่มบ่ต่อมือ
บ่อิ่ม
บ่อิ่
บ่อิ่มถ้าเราสิให้กินดีดี
ม
กินได้หลาย
ครับ
แบบว่าอิ่มแล้วไป ก็สิบ่พอดอก
บ่พอ
บ่
4เมตรพี่น้องก็สิกาถูกเนาะ
เออ 4คูณ 4นี่
4คูณ4บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
ถ้า 8ดิอิ่มบ่8คูณ8เมตร
อิ่มอยู่
อิ่มเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม มันดูน้ำฤดูนะบ่แม่นว่าฤดู ฝนหญ้ามันหนา
ฝนหญ้ามันยาว
มันยาวมันได้หลายมันอาจสิลดลงนะครับเนาะ
มันได้หลาย มันก็ลดลง
จาก8 อาจสิเป็น6ไปจังซั่นนะ
อันนี้หญ้ามันสั้นน่ะนะ
มันได้น้อย
มันได้น้อย
ครับพี่น้องฟังแยกแยะออกเด้อครับ
แต่ว่าหน้านี้มันหั้นแพร่มันหั้นหลายได้หลายหั้นนะ
ครับ
มันแต่ว่ามันสั้น
สั้น
เออแต่ว่ามันก็เกี่ยว บริเวณมันก็ได้หลายเติบอยู่มันหั้นสั้น
ครับผม
หน้าฝนมันก็ยาว
ครับก็ที่จากสรุปพี่น้องฟัง ข้อดีนะครับ ต่างๆของหญ้ากินนี่ในฤดูนี้ก็คือ1รายได้เนาะแม่เนาะเพิ่มกว่ามา2เพิ่นขึ้นเยอะครับขึ้น
จ้ะ มันขึ้นหนา
แตกหนานะครับแต่ว่าสั่น
แต่ว่าสั้น
สำหรับการใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ กะดึงไรคุณแม่เพิ่นก็เทียบฟังว่าจัดการดูแลดี
ห้าตัวนี่ได้อยู่ดอก
หาตัวผ่านสบายนะครับถึง10เนาะครับผู้เฮ็ดดีคือบ้านเฮาว่าเพิ่นดูแลดีนะครับทั้งมันกว้าง
แม่น
บริเวณที่ใส่เกี่ยวนะครับต่อมือ อยู่น้ำฤดูเนาะแม่เนาะถ้าหน้าฝนมันก็ใส่พื้นที่บ่หลายเพราะหญ้ามันหลายนะครับเนาะมันยาวถ้าหน้านี่มันก็อาจจะขยายบริเวณเกี่ยวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ผมกับแม่น้อย กับ พื้นที่ที่ถ่ายทำก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะแม่เนาะ ลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ครับที่ต่อไปสวัสดีครับผม